อ่ะไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ทัศนะรายการ ONE 170 คืนนี้ครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี คู่แรกเริ่มชก6โมงครึ่งนะ ไม่ใช่ทุ่มครึ่ง6โมงครึ่งไปลุยกันที่เฟดดี้แฮกเกอร์ตี้ครับ เจอกับจอร์แดนเอสตูปินัน อันนี้ผมบังอยู่มองไม่เห็น คู่นี้ใส่ไปเลยนะครับเฟดดี้แฮกเกอร์ตี้นะฮะหมัดดุกว่าการยืนมวยการออกอาวุธจะดูหนักแน่นกว่านะครับ จัดไปเปิดหัวคู่แรก จัดไปที่เฟดดี้แฮกเกอร์ตี้นะครับ คู่ที่ 2 ครับ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งเจอกับทานซินนะครับ ตกลงน้ำหนักที่ 137.25 เพราะว่าสุริยันเล็กนี่มาเกินหลายปอนด์เลย ตอนแรกรู้สึกจะตกลงที่ 133 ป่ะ สุริยันเล็กมาเกินหลายปอนด์ก็เท่ากับว่ามันก็คงจะได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนักพอสมควรนะครับ ก็ยังชอบหมัดของสุริยันเล็กนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะทานซินมันก็บวกหล่นได้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าผมดูว่า สุริยันเล็กหนักกว่า แล้วก็ได้เปรียบน้ำหนักด้วย น่าจะได้เปรียบตรงนี้นะครับอ่ะคู่ 2 จัดไป คู่ 3 ครับคิกบ็อกซิ่งนะครับชากีเอลติคิตินะครับเจอกับทางด้านมาซิอิกิโนอิริจากญี่ปุ่นนะครับ คู่นี้เนี่ยชากีนี่ดูใหญ่นะ แต่ผมดูถ้าเกิดคิกบ็อกซิ่งเนี่ย ผมดูโนอิริน่าเชียร์นะ เป็นรองหน้ารองอ่ะผมว่าถึงแม้จะตัวเล็กกว่า แต่ว่าทักษะ basic คิกบ็อกซิ่งเนี่ยเขาก็เบอร์ต้นๆเหมือนกันนะครับผมว่าน่ารองไปที่โนอิริ ส่วนคู่ 4 ปล้ำจับล็อก อันนี้ถามครูเบสมาให้ละนะครับ จัดไปที่มาเซโลจากบราซิลนะครับ คู่ 5 MMA นะครับ จัดไปที่ซามัต มาเมดอฟนะครับอ่ะสองคู่ MMA กับ ปล้ำจับล็อกตามครูเบสไปนะครับ แล้วก็คู่ 6 ครับ โจฮันกาซาลีเจอจอร์แดนเจอกับโยฮันเอสตูปินัน นะครับ มวยไทยฟลายเวทคู่นี้เนี่ย เปิดมาโจฮันต่อนะ แต่ผมดูว่าไอโยฮันมันจอมดีดมันหลากหลายรวดเร็วกว่า มันชกยากอะนะครับ แล้วก็โจฮันผมว่าหลวมมีโอกาสโดนของโยฮันหล่นได้นะครับ ออกรองไปที่โยฮันเอสตูปินานแล้วกัน จอมดีดรวดเร็วหลากหลาย นะครับ ดีดให้รู้จัก แล้วก็คู่ 7 ครับสินสมุทรกินมีเจอกับนาวเซตทูจิโร่ครับ สินสมุทรเนี่ยแพ้มาหลายไฟนะ ผมดูว่าวันนี้ต้องเกิดแล้วแหละ เพราะว่าผมดูนาวเซตก็ยังดูไม่เท่าไหร่อ่ะ ไม่เกิดวันนี้ไม่รู้จะเกิดวันไหนละอาจารย์สินนะครับ จัดไปที่สินสมุทรกินมีนะฮะ rate อาจจะแพงหน่อย แล้วก็คู่ 8 ครับโจณัฐวุฒิเจอกับบาบาร่าคูยาเต้ครับ โอ้โห ไอ้บาบาร่านี่ไม่ธรรมดานะ ชนะลูกดิซี่มามันใหญ่แล้วก็ มันอาวุธเยอะนะครับ แต่ผมก็ยังเชื่อในความเป็นโจณัฐวุฒินะครับ วันนี้ชกที่ Impact โอ้โห เสียงเชียร์ดังมาก ซ้อมที่แฟร์เทคด้วย สภาพร่างกายดีเยี่ยม เพราะคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะ นะฮะ ไม่ได้ซ้อมเองที่อเมริกานะ มาซ้อมที่แฟร์เทค นะครับ ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กกว่า แต่ผมดูว่าความหลากหลายแล้วก็วิธีชกเนี่ยโจเนี่ยมีวิธีที่ชกชนะนะโดยเฉพาะหมัดศอก นะครับอ่ะกัดฟันออกไปที่โจแล้วกันถึงแม้ว่า rate จะแพงเวอร์ไปหน่อยนะครับ ก็น่าจะเฉือนได้อย่างสนุกนะครับ เสกสรรเจอซอลินอูครับคนไม่ยอมคนเจอกับคนเหล็ก นะครับเลทเปิดแพงอีกแหละเสกสรรประมาณ 2-1 นะครับซอลินอูนี่ได้ข่าวว่าขับรถตกเขามาแต่ก็ยังมาชกได้เพราะว่า ร่างกายไม่ได้เจ็บมากนะครับ คู่นี้เนี่ยถ้าความทนเนี่ยซอลินอูว่าไม่ได้เป็นรองเสกสรรนะ แต่เสกสรรมันจะมีลูกแบบไร้ตำราความหลากหลาย จะบอกว่ามั่วก็ไม่ได้ลูกไร้ตำราแล้วกันนะครับผมดูว่าเบียดมากยก เสร็จเสกสรรนะครับมันมีหลายอย่างเสกสรรมีเตะมีเข่ามีฟัดเข่ามีอะไรโอ้โหแบบสารพัดอาวุธนะผมดูว่าซอลิดูน่าจะแพ้ลูกไร้ตำราของเสกสรรนะครับถ้าไม่หล่นซะก่อนนะเสกสรรนะ นิโคคาริโลเจอนาบิวอานานครับคู่นี้เป็นคู่ที่วิเคราะห์ยากที่สุดในรายการนะครับเพราะมันคู่ขี้มากมันเป็นไปได้หมด ผมวิเคราะห์เป็นเกมต้นกับเกมปลายแล้วกันเกมต้นเนี่ยน่าจะเป็นของนิโค นะครับหมัดเนี่ยดุมากได้ลุ้นนับน็อกนะต่อยท้องต่อยหน้านะครับส่วนเกมปลายก็น่าจะเป็นของนาบิวถ้าเกิดยืนระยะได้ ไปปลายก็น่าจะใส่ลูกยับถีบยับเตะยับเข่าอะไรอย่างนี้มันก็เป็นไปได้หมดนะครับ คู่ขี้เหลือเกินเลือกยากนะครับอ่ะส่วนตัวแล้วกันนะครับผมออกไปที่นิโคผมซื้อหมัดก่อนได้ลุ้นก่อนได้ลุ้นนับน็อกก่อนนะครับต่อยท้องต่อยหน้านะครับก็ถือว่าซื้อหมัดของนิโคแล้วกันเกมต้นนะครับเกมปลายค่อยว่ากันนะฮะ แล้วก็คู่รองครับฟาบิซิโออาดาเดครับเจอกับคอนวันอิวอันนี้ MMA นะคู่นี้นี่ออกไปที่ฟาบิซิโออาดาเดนะครับ เกมยืนก็ได้เกมนอนก็ได้เก่งทั้งรูป2รูปแบบนะครับจัดไป ส่วนคู่เอกครับตะวันฉายซุปเปอร์บอลครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ ผมว่าคู่ขี้มากนะ ถึงแม้ว่าตะวันฉายจะเคยชนะมาแต่ไฟต์นี้ซุปเปอร์บอลมาดีกว่าไฟต์ที่แล้ว นะครับมาดีกว่าไฟต์ที่แล้ว ก็น่าจะเป็นเกมชิงจังหวะแลกอาวุธกันอย่างสนุก ผมว่าอาวุธไม่ต่างกันมันทันกันมากคู่นี้มันเก่งทั้งคู่นะครับแข้งต่อแข้งหมัดต่อหมัดช็อตต่อช็อตนะครับก็คงจะกินกันตรงที่การยืนระยะตรงที่ว่า แรงปลายมวยหนุ่มสดอย่างตะวันฉายน่าจะได้เปรียบตรงนี้นะฮะออกไปที่มวยหนุ่มสดอย่างตะวันฉายแล้วกันนะครับ คิดว่าอายุสดกว่าเกือบ10 ปีน่าจะได้เปรียบตรงนี้ นะครับเอาเป็นว่าคู่เนี้ยนะ ใครแผ่วเสร็จแค่นั้นเองวัดกันที่แรงปลายพละกำลังนะครับออกไปที่สดอย่างตะวันฉายนะครับ อ่ะตามนี้นะครับสำหรับวันนี้ชอบ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเฟดดี้แฮกเกอร์ตี้นะครับ สุริยันเล็กนะครับ โนอิลิ มาเซโล ซามัต โยฮันเอสตูมินานสินสมุทรกินมีโจณัฐวุฒิเสกสรรอขวัญเมืองนิโคคาริโลฟาบิซิโออานาเล่แล้วก็ตะวันฉายนะครับ3ตัวตรงของผมวันนี้จัดไปที่เฟดดี้แฮกเกอร์ตี้ครับสินสมุทรกินมี แล้วก็อีกตัวหนึ่งไปที่ เสกสรรอขวัญเมืองนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับเฟดดี้แฮกเกอร์ตี้นะครับสินสมุทรกินมีแล้วก็เสกสรรอขวัญเมือง รวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ